แต่ธงแดงนั่นหรอ ธงชาติไอ้หมู่ธงชาติ
พี่ค่ะแล้วเดี๋ยวน้องตามขบวนไปเลยเดี๋ยวพี่จะรออยู่ที่สามประสาทเพราะว่าเสื้อแดงอยู่ที่สามประสาท โอเคน้อง เดี๋ยวพี่เคลียร์ตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะ ไป โอเค
ขอโทษนะครับพี่น้องบางครั้งเนี่ยนะครับเราใส่เสื้อมาหลากสีนะครับ
ที่อย่างนี้ไผ่แต่เอาไปต้องที่เขามาทำในที่แบบว่าควรนะเจ้า รถแม่อยู่ตรง <laughs> ใครขับรถแม่มาช่วยมารับด้วย รถแม่หายไปไหนแล้วเจ้าพี่น้องเจ้ารวดเจ้าขอบคุณแต่เจ้าตำรวจทหารและทหารที่มาร่วมนะเจ้าถ้าอยู่นอกเครื่องแบบก็เหมาะสมแต่ถ้าอยู่ในเครื่องแบบก็ ขอขอบคุณในกำลังใจที่นี่นะเจ้า
เพราะว่าคนเสื้อแดงก็บอกว่าเป็นคนมีสติมีสัมปชัญญะนะครับมีจริยธรรมสูงนะฮะเพราะว่าคน